สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอป Magic Farm นะครับก็เป็นแอปหาเงินนะครับเป็นการปลูกผักนะตัวนี้เนี่ยก็ดูโฆษณาใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับตอนนี้เนี่ยผม ยอดตรงนี้เนี่ยก็มี50บาทแล้วนะครับแต่ว่ามันถอนเนี่ยมันได้ 20% นะครับก็จะได้10บาทนะ ผมขออนุญาตกดถอนเลยละกันนะครับ รอบนี้เนี่ยผมน่าจะถอนครั้งที่3นะถอนครั้งแรกนะครับ30 มีนาคมนะครับ ถอนครั้งที่2ก็คือวันที่7พฤษภาคมนะครับ <coughs> ตอนนี้เนี่ยวันที่14กรกฎาคมแล้วนะก็2เดือนกว่านะก่อนจะได้ถอนนะครับ ก็กดถอนเลยดีกว่า ถอนทั้งหมดนะครับนี่ก็กรอกเบอร์ของเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมกรอกไปแล้วนะครับมันก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะถ้ากรอกผิดเนี่ยก็ผิดเลยนะครับ ก็กดถอนไปนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้า รางวัลการถอนถ้าเราดูโฆษณามันจะได้อีก25 25 เซนนะเดี๋ยวผมลองกดดูก่อนว่ามันจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยผมเลเวล ไม่ลืมดูว่าเลเวลเท่าไหร่ละน่าจะเกิน20แล้วมั้งเนี่ยถ้า20เนี่ยมันจะได้ 100% นะครับแต่ว่าไอ้พวกเหรียญเนี่ยมันจะได้น้อยลงนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง โอ้โหโฆษณาค่อนข้างนานอยู่นะครับ ส่วนเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน10บาทนะครับ10บาทกับ1สตางค์นะเพราะว่ายอดผมเกินไปอยู่นะตอนนี้เนี่ยได้มา25 25เซนนะครับ25 25สตางค์นะเราได้ 20% ก็ได้5สตางค์นะครับ ก็ประมาณอ้าวมันยังได้ แค่ 20% อีกเหรอ อ๋อผมเลเวล18นะครับถ้าถึงเลเวล20มันถึงจะได้ 100% นะครับก็ประมาณนี้ โอเคก็ยังพอได้อยู่แต่ก็ถอนเข้าจริงนะครับก็ประมาณนี้เลยขอแคปหน้าจอนิดหนึ่ง แต่ว่าใช้เวลานานอยู่นะครับกว่าเราจะดูโฆษณานะครับ มันจะได้น้อยลงเรื่อยๆนะสำหรับตัวนี้แต่ว่าก็ยังจ่ายนะครับโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ